เราจะทำเหมาะสำหรับท่านที่ หนีคดีมา
หนีคดีมา
เอ่ออะไรก็อย่างมาพักผ่อนมากบดานอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นที่กบดาน
ไม่ใช่ที่พักไม่ใช่ที่เที่ยวละเหมือนก็อันนี้เราก็เลยเริ่มดูตั้งแต่แม่งไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วตอนเนี้ย
ก็ไม่มีอะไรเลย ที่เนื้อที่ตรงนี้เซ็นให้ลูกชายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พฤติกรรมไม่ค่อยดีของคืน โอ้โห ตั้งใจ นี่บอกกันเลยเปิดลงมารถใหม่ด้วยรถตากล้องด้วย
นี่ <laughs>
รถกูยังกอกๆแกกๆอยู่เลยสตาร์ททีต้องเอาลวดเกี่ยว
ไม่แต่ผมเห็นคุณอะไรไปถ่ายลง story ไอ้นิสสันอะไรนะ
นิสสัน สามเจ็ดศูนย์ แซด นะฮะอยากให้ผมได้เร็วๆก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
อ่า
อยากให้ผมได้เร็วๆขับมาเซอร์ไพรส์พ่อก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะฮะสวัสดีครับชาวแก๊งแบดสวัสดีครับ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 อีกทีหนึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม อ๋อไม่ไม่มีมุกอันนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีแต่แต่ถ้าเลยไปอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นเพลงพี่ติ๊กชิโร่ละ
<laughs> เพลงอะไร
เฝ้านึกถึงเหตุบันโป่ง
เหตุการณ์
อ๋อ
<laughs> เกือบไม่ทันเลย
เหตุบ้านโป่งด้วยโอ้โห
<laughs> เหตุบ้านโป่งด้วย
เราต้องดัดเสียงเลยนะบ้านโป่ง
เออ
เออวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารป่าครัวตุ๊กตาน่าจะเป็นคนรู้จักของพวกพ่อเขานะเออนายกโอบะเสียงเหน่อเขาแนะนำมานายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูคุณลุงโอบะเขาแนะนำพ่อมาวันนี้เราจะมาดูไอ้นี่เว้ยเราจะมาเปิด
อื ม
อี พี ใหม่คือต้องบอกงี้ก่อนเราอ่ะจะมีธุรกิจใหม่ผมจะมีธุรกิจใหม่พอดีพ่อเขาพ่อผมเขามีที่ที่กาญจนบุรีติดน้ำแล้วตัวผมอ่ะกำลังจะลงทุนเราก็เนี่ยมีเงินกงเงินเก็บแล้วก็จะมาลงทุนทำรีสอร์ทที่พักเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูเลยว่ารูปแบบมันจะเป็นประมาณไหนติดน้ำลักษณะประมาณไหนผมจะพาให้ทุกคนมาดูแล้วปีหน้าถ้ามันแบบเปิดหรือว่าอะไรนะเราอยากจะมี
อ่า อืม
meeting แฟนคลับเราอาจจะทำมาเจอกันที่นี่ก็ได้นะหรือว่ายังไงก็ได้อาจจะมีแบบว่าคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้ดูเดี๋ยวเราไปดูเลยว่า
เออ
อี พี อี พี อี พี เนี่ยมันจะเป็น อี พี ต่อ อี พี เรื่อยๆว่าการสร้างของเราเนี่ยมันจะขยับขยายไปมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราพาเข้าไปข้างในก่อนนัดนัดคุณเท่งไว้ตะกี้โทรมาเขาถามว่าเออจะกินอะไรบ้างลูกบอกว่านี่ต้มยำทาซานแล้วก็ไอ้นี่
อืม อืม
<laughs> เถาวัลย์ผัดเผ็ดไม่รู้ได้เปล่า
ไม่ไม่ได้เข้าร้านแล้วอย่างเงี้ย
เอ๊ะอันนี้เราจะไปไหนกันพ่อเราจะไปดูที่อะไรอ่ะบอกหน่อยบอกชาวแก๊งแบ๊หน่อย
เดี๋ยวออกตรงนี้ แวะบ้านนายกก่อน
อ๋อ
แวะแป๊บเดียวเสร็จแล้วเราก็จะตีไปที่กาญจนบุรีแล้วก็ไป
อ๋อที่เราจะทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าอะไรใช่ไหมบอกคนดูไว้เผื่ออนาคตจะได้เอ่อเข้ามาใช้บริการกันได้
อ่าใช่ใช่ เพราะว่า ไปดูเขาเกะที่ก่อนแล้วก็
ที่
เราจะจะทำทำเป็นเขาเรียกอะไรที่คนชอบเป็นหลังอะ
พูลวิลล่า
พูลวิลล่าอะไรเงี้ย
พูลวิลล่าอาจจะมีห้องห้องด้วยอาจจะมีอะไรด้วย
อ่า
ที่ติดน้ำเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็น อี พี อี พี ไปว่าการ
เรา เราจะทำเหมาะสำหรับท่านที่ หนีคดีมา
หนีคดีมา
เอ่ออะไรก็อย่างมาพักผ่อนมากบดานอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นที่กบดาน
ไม่ใช่ที่พักไม่ใช่ที่เที่ยวละโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่นู่นเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเขาจะไปแวะบ้านนายกก่อนเดี๋ยวเราตามเข้าไปแล้วเราก็ไปเจอกันที่กาญจนบุรีที่รีสอร์ทเลยไอ้ที่เราจะทำรีสอร์ท
รีสอร์ท อ่า
ไปเราออกเดินทางกันต่อไป แต่เราตามเข้าไป เราใช้เวลาขับมาจากที่บ้านนี้น่าจะประมาณสองชั่วโมงได้นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเปิดอีกคลิปหนึ่งเป็นเอ่อแก๊งทัวร์เดี๋ยวเราดูด้วยแล้วกันเราจะเป็นแบบว่าพาทุกคนได้ไปเที่ยวแบบว่า unseen แบบบรรยากาศใหม่ๆสไตล์แก๊งแบดสไตล์แบบครอบครัวเราอะไรเงี้ยนะเพราะว่า
เออ
พ่อแม่ผมเขาก็น่าจะได้แบบเอ่อนานๆทีเขาก็จะมีเวลาออกมาเที่ยวต่างจังหวัดทีแล้วก็นั่นแหละ ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยไปกับพ่อกับแม่นะแต่ช่วงนี้เราถ่าย YouTube ไงเราก็เออ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาคลายเครียดกันนะก็มาดูกันอะไรเงี้ยนะ
อืม
เออ แซงไม่ได้เดี๋ยวกูโดนด้วย โนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นแล้วกัน ตะกี้ผมได้ยินว่าเขาจะมาแวะบ้านเอ่อคุณ คุณลุงโอบะเสียงเหน่อเนี่ยได้ยินว่าเขาจะมาเอาใหม่เลย
ทำไมร้องเพลงกันนะ
เออคือแบบอะไรของเขาวะ <laughs> เอออยากรู้ว่าเอ้ยแล้วแล้วแม่ก็บอกเอ้ยไม่เอาคุณพ่อเปิดเพลงเฉยๆก็ได้เราไปที่พักไงกลัวจะไปเสียงดังเขาอะไรเงี้ยจะมาเอาใหม่
ผมจะไปเปิดคอนเสิร์ตนะ อืม
เออดูดิ นี่มึงจะไม่ให้กูพักเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
คุณอ่อนเพลียจังเอ้า
นี่เรามาพักวังนกแก้วปาร์ควิว The River The River Square อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขับเลยไปอีกนิดนึงเรานัดพ่อไว้ที่นู่นกับแม่
ใช่ใช่ ที่ที่ที่ใช่ไหมที่เราจะทำ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ติดสะพานผมอยากให้ทุกคนได้ดูมากเลยแล้วก็พอมันเสร็จเมื่อไหร่อ่ะอยากให้ทุกคนได้พาเพื่อนพาแก๊งพา family พาครอบครัวแล้วก็มาถ้าใครมาจากแก๊งแบดเดี๋ยวผมลดราคาให้โปรเจกต์นี้นะน่าจะเสร็จประมาณกลางๆปีหน้า
ให้คุณติดตามไว้
ให้คนติดตามไว้เดี๋ยวเราจะทำ
ติดตามไว้
run อี พี ไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยตอนนี้มันขึ้นโครงสร้างแล้วนะเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่า
พ่อเขาจะแบบว่ามีแนวคิดประมาณไหนเพราะว่าอันนี้เรากำลังแบบ คิดกันอยู่ว่าคอนเซปต์มันจะออกมาประมาณไหนแบบมีร้านอาหารด้วยเป็นร้านคาเฟ่ด้วยเป็นที่พักด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปดูที่ที่
อืม
โอเคครับทุกคนวันนี้ที่เราบอกกันว่าเราจะพามาดูที่ดินที่เราจะทำรีสอร์ทนี่ดูคือบรรยากาศจะดีมากเลยนะติดน้ำฝั่งตรงข้ามเป็นแพ
อืม อืม
โหคือแบบผมอดใจรอไม่ไหวแล้วอันจริง
ก็คือ
นี่คือเรื่องจริงเลยนะอยากเป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของโรงแรมตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอยากเป็นนักธุรกิจ
เออ จริงๆคือเราเราชอบเวลาไปที่ไหนที่มันสวยๆแบบมองไปทางไหนก็สวยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนจริงๆชอบแถวทะเลนะแต่นี่ก็โอเคแม่งเป็นกาญจนบุรีก็เลยได้เหมือนกัน
เออ นะติดน้ำด้วยเนี่ย
ก็ต้องดูก่อนนะว่าคุณเท่งเขาจะให้กูลงทุนเองหรือว่าเขาจะลงทุนให้กู ที่เราคุยกันไว้มันเราจะทำเป็นหลังใหญ่หลังเดียวหรือหรือว่าจะทำเป็น
ก็ถัดไปที่มามาให้ออกแบบก่อน
ไม่ทำไป
มีอาจจะมีหลังใหญ่หลังนึงแล้วก็มีหลังเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ให้มาให้ต้องออกแบบ
ก็แล้วแต่นั่นน่ะ มันต้องมันต้องถางหมดเลยฮะให้เห็น
มันมันยาวไปไกลแล้วเหรอ
ก็นี่แหละแม่ไม่ได้เอาโฉนดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้โฉนดมา
ผู้ใหญ่บ้านมา
อ๋อ
ติดหน้าน้ำเลย
มันมันมันกี่ไร่นะไร่กว่า
อยู่ผมอยู่ตรง ตรงตรงสะพานนะครับ
ไร่กว่า
อยู่ข้างล่างครับ
เนี่ยหน้ามันจะยาวลงไปข้างล่างเลย
อยู่ข้างครับอยู่กับพี่เท่งเนี่ยครับ
ตรงข้างล่างผมอาจจะทำเป็นแบบพวก
อยู่ใต้สะพาน
คาเฟ่ติดน้ำอ๋อคุณมาลาครับบอกบอกหน่อยว่าที่เนื้อที่ตรงนี้เซ็นให้ลูกชายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ขอคืน
เราต้องถามก่อนจะจะให้ลูก
ขอคืนพฤติกรรมไม่ค่อยดี
จะให้ลูกชายลงทุนเองหรือว่าเขาจะลงทุนให้ เออ
พฤติกรรมไม่ค่อยดีขอคืน ตอนแรกขอคืนไว้มีไม่ให้ด้วยนะ
ตอนแรกจะบอกจะขายนี่ก็ไม่ยอมนี่
อืม
เราก็เราก็เราก็คิดว่าเขาเซ็นให้เราไปแล้วเว้ยเราบอกเฮ้ยเราไม่เซ็นนะเว้ยเราไม่เซ็นขายให้นะ
ขอคืนไม่ให้ด้วย
แบบแบบกลายเป็นเจ้าของไปเลยอะ ตอนแรกจะขาย
ให้แล้วให้เลยด้วย
ให้แล้วให้เลยดิ
บอกจะขายขี้เกียจมาไงมันไกล
เออแต่ไกลอะแต่ก็ ถ้าใครมาพักผ่อนผมก็ดีนะแนะนำมาสักสองคืน
แน่ๆนะข้างหน้าก็เป็นเขาอะไรเห็นดู
อืมตอนแรกอะเราดูไว้ว่าเราจะไปทำที่นครนายกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าพอมาดูที่นี่แบบเออทำที่นี่ดีกว่าที่นู้นอาจจะเป็นร้านร้านขนมจีนอาจจะทำเป็นร้านใหม่ร้านใหญ่กว่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเขาเอาโฉนดที่ดินมาให้เดี๋ยวเราลงไปดูดูลงน้ำเนี่ย มันจะได้ชานข้างล่างยืดไปอีกนิดหนึ่งอ่ะอีกประมาณเกือบสองเมตรอ่ะเมตรกว่าสองเมตรอ่ะ
อืม
คือตั้งแต่ข้างบนลงมา
อืม ตั้งแต่ที่เราเดินลงมาเลยใช่ไหม
อืม เนี่ยทั้งหมดเลย ก็ตกไร่กว่า
อืมอยากอยากอยากให้เสร็จเร็วๆเลยอ่ะ
ๆอืมเนี่ยไปยันไปยันไผ่นู้นอ่ะ
อืม
ก็คือลงทุนผมคิดไว้นะน่าจะ น่าจะทำเป็นห้องพูลวิลล่าสักสักห้องหนึ่งใหญ่ๆไม่ใช่ห้องหรือบ้านเป็นหลังหนึ่งอาจจะเป็นเป็นเป็น
อืม
modern loft หลังหนึ่งดีๆสวยๆ
อ่าเฉพาะแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวแล้วก็อาจจะเป็นห้องพักคู่เดท
อ่า
ซุปเอ่อเขาเรียกอะไร superior หรือว่าแบบพวก
อืม
eco ธรรมดาแบบเป็นห้องนอนเป็นสตูดิโอห้องนอนธรรมดาแล้วก็มีอาจจะมีแบบติดน้ำสักสองสามห้องอะไรอย่างเงี้ย
มีคาเฟ่มีร้านอาหาร
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นธุรกิจที่แบบว่า
ไป
พวกน้องพวกอะไรเขาก็คงจะได้มาทำอะไรกันที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านอาหารเปิดคาเฟ่เปิด
อืม ไปตาม
ร้านกาแฟหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อืมอืมเราตามเขาเข้าไปกัน
อืม คือเราจะมาเก็บให้ดูเลยว่าแต่ละ อี พี อี พี เนี่ยแต่ทุกคนเห็นแล้ววันนี้ อี พี แรกเปิดกันเลย
บอกว่าเรา
อี พี แรกเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้
อ่า
แล้วเราก็จะให้ดูว่า ในตอนแรก อี พี อี พี เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อืม
อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสนะแบบต้องมานั่งให้ช่างมาพูดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ใช่แบบขนาดนั้นนะเราก็จะเอามาให้ดูเป็นบรรยากาศเฉยๆมันจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย
อืม ก็ ตามติดไปว่ามันจะเสร็จตอนไหน
เออ ใช่แล้วก็พอเสร็จปุ๊บอะทุกคนก็จะได้เห็นตั้งแต่มันเริ่มเว้ย
อ่า
ตั้งแต่มันเริ่มเนี่ยมันเสร็จเหมือนใครที่ดูผมมาตั้งแต่ผมแบบผมก็ยังเห็นคอมเมนต์อยู่นะใครที่ยังดูผมมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบพัน sub หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาบอกนะว่าเขาดูตั้งแต่พัน sub เหมือนกับอันนี้เราก็เลยเริ่มดูตั้งแต่แม่งไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วตอนเนี้ย
ก็ไม่มีอะไรเลย อนาคตก็ไม่มี จริงๆก็ต้องขอบคุณคุณเท่งกับคุณมาลาเขานะที่เขาแบบว่าเขาก็ซื้อที่ซื้อทางไว้ให้เพื่อลูกนั่นแหละ
เขาวางแผนไว้ให้
อืม แล้วก็
เราก็มาสานต่อไง
อืมจริงๆเขาเขาก็รู้แหละว่าเราจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราเป็นคนทำมาหากินได้นะเราเอาตัวรอดได้
อืม
เขาก็ ซื้อที่ซื้อทางไว้อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจอะไรไว้ให้แต่ก็ นี่แหละเราก็มาลงทุนทำกัน
อะไรนะคุณวางแผนยังไงนะ
มันวางแผนไว้ว่าแบบที่คิดไว้คือเราจะทำแบบให้มันเป็นชั้นแบบนี้แหละ ก็จอดรถข้างบนหรืออะไรแต่ว่าคือเราเราจะไม่ได้ตั้งรีสอร์ทให้มันเป็นแบบแนวตรงอย่างเงี้ยเพราะมันต้องถมเยอะหรืออะไรเงี้ยคิดว่านะ
อืม อืม ก็ตามระดับไปเลย
ตามระดับไปเลยก็ไล่ระดับเอาแบบมีชั้นชั้นบนวิวชั้นนี้นี่วิวน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราต้องจ้างพวกสถาปนิกพวกออกแบบพวกอะไรมาดูอีกทีนึงก็ดูแล้วน่าจะหลายบาท
อ่า
เนี่ยพอเราขึ้นมาจากข้างบนปุ๊บตรงตรงนี้มันจะเป็นไอ้นี่เว้ยเงาะต้นเงาะ
อืม
แม่แม่เขาเคยเก็บไปล่าสุดเขาเก็บขายต้นเนี้ย ได้สามพันกว่าบาท
เราได้แหล่งแล้ว
เราได้แหล่งละ เราได้แหล่งละอย่างน้อยก็สามสี่พันอ่ะ
เออเราได้แหล่งตรงนี้แล้ว
อืมเราก็อย่าไปบอกเขานะที่หลังห้ามบอกเดี๋ยวเรามาเด็ดเอา
เอาเราเราเราจะลงมือเองเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเกี่ยวแม่ขึ้นมา
เดี๋ยวเก็บยกแม่ขึ้นมาอย่างงี้ แม่ยกแม่ขึ้นมา โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยว
อ่า
คลิปหน้าเป็นแก๊งทัวร์กาญจนบุรีแล้วเดี๋ยวกลับมากับ อี พี แก๊งทัวร์แล้วกันวันนี้ก็พามาดูที่ทางเดี๋ยวโปรเจกต์นี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณปีหน้าก็อยากให้ทุกคนได้ดูเป็น
อืม
อี พี อี พี ไปนะว่ามันจะมันจะแบบ step นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอ อี พี หน้ามันก็อาจจะมีอะไรเขาเรียกอะไรให้มันแปลกตาขึ้นแล้วกัน
อืม
รอดูนะ อี พี รีสอร์ทกาญจนบุรีปีหน้าได้เห็นแน่นอนโอเคสวัสดีครับ let's go รอดูนะปีหน้าโปรเจกต์ปีหน้าตากล้องอยู่นี่นะ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย